การแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 ที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงบากูประเทศอาเซอร์ไบจานเมื่อวันที่ 12 มิถุนายนเป็นเกมในกลุ่ม A ระหว่าง มังกรแดง เวลส์พบกับสวิตเซอร์แลนด์เกมนี้ร็อบ เพจกุนซือขัดตาทัพของเวลส์มาในระบบ 4-3-3 โดยที่แผงแนวรับใช้คริสเมแฟมยืนแบ็กซ้ายกับคอนเนอร์โรเบิร์ตยืนแบ็กขวาแดนกลางเลือกโจอเลนประสานงานกับอารอนแรมซี่โดยที่แผงแนวรุกใช้แกเรตเบล แดเนียลเจมส์และคีเฟอร์มัวลุยก่อนส่วนทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ใช้ระบบ 3-4-1-2 ให้เชอร์ดานชากิรีเป็นเพลย์เมเกอร์ของทีมสนับสนุนคู่กองหน้าบริวเอมโบโลและฮาริสเซโฟโรวิชเริ่มเกมมาทั้งสองทีมต่างฝ่ายต่างหาจังหวะบุกใส่กันแต่เป็นเวลส์ที่ได้โอกาสใกล้เคียงก่อนในนาทีที่ 15 จากจังหวะที่แดเนียลเจมเปิดมาให้กับคีเฟอร์มัวโหม่งเต็มๆแต่ทว่ายานซอมเมอร์นายทวารสวิสยังซุปเปอร์เซฟปัดออกไปได้ก่อนจากนั้นนาทีที่ 27 เป็นโอกาสของสวิตเซอร์แลนด์บ้างเมื่อเควินเอมบาบูจ่ายเข้ากลางให้ฮาริสเซโฟโรวิชพลิกหนึ่งจังหวะแล้วลองยิงทันทีแต่บอลหลุดออกนอกกรอบไปท้ายครึ่งแรกเซโฟโรวิชคนเดิมมีโอกาสสับไกให้สวิสอีกครั้งแต่บอลก็ยังข้ามคานไปสุดท้ายจบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ 0-0